เคนหน่อย อัปเดตบ้านหลังใหม่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสุดๆ แม้จะไม่ได้เห็นงานเบื้องหน้ากันมากนัก แต่ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ติดตามกันสำหรับคู่รักผู้จัดละครอย่างหน่อยบุษกร และพระเอกตลอดกาลอย่างเคนธีรเดช ที่ช่วงนี้ก็จะเห็นพ่อแม่ลูกอยู่บ้าน ทำกิจกรรมด้วยกัน อย่างการเล่นเซิร์ฟสเก็ตและก่อนหน้านี้ก็เคยเผยให้เห็นภาพสวยๆของบ้านพักตากอากาศที่ประเทศญี่ปุ่นให้เห็นกันแล้ว คราวนี้มาอัปเดตความคืบหน้าการสร้างบ้านหลังใหม่ให้ได้ชมกัน แถมยังพาน้องคุณและน้องจูนลูกชายสุดหล่อไปช่วยกันดูงาน ตั้งแต่ช่วงขึ้นโครงสร้างจนตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแถมยังเก็บภาพสวยๆของบ้านสวนหลังใหม่แห่งนี้ พร้อมบรรยากาศธรรมชาติบริเวณใกล้เคียงมาฝากกันด้วย สำหรับบ้านหลังใหม่หลังนี้สร้างด้วยไม้โทนสีที่เข้ากับธรรมชาติ รอบๆบ้านมีพื้นที่สีเขียวต้นไม้ใหญ่รอบบ้าน แล้วยังมีแม่น้ำอยู่ใกล้ๆด้วย แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่าบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหน เพราะบรรยากาศดีน่าอยู่มากจริงๆ